สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ ByAonChannel นะครับ รับซื้อแต่ของสมาชิกที่เป็น FC ของช่องเท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีเรื่องที่จะมาแจ้งให้ทราบนะครับ แล้วก็เรื่องที่จะมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญยี่สิบห้า ยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ แล้วก็เหรียญที่แบบที่คนที่เขาส่งมากันเยอะๆนะครับ รูปเหรียญที่ส่งมาเยอะนะครับ แต่ทางผมไม่ได้รับนะครับ ส่งมาเยอะมาก เดี๋ยวผมจะมีให้ดูนะครับ ว่าเป็นเหรียญแบบไหนนะครับ เดี๋ยวขอให้เพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ดูให้เข้าใจแล้วผมก็จะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับ ช่องทางการติดต่อไว้นะครับ สำหรับคนที่อยากจะส่งรูปเหรียญมาประเมินราคาอะไรอย่างนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะรีบให้เร็วที่สุดนะครับ เอาเนื้อเนื้อน้ำน้ำ ไม่เอาเนื้อเนื้อนะครับ ไม่เอาน้ำน้ำนะครับ อย่างเก่งก็ประมาณสิบนาทีครับ สิบนิดๆอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับ จะแต่จะพยายามให้เร็วที่สุดจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอแจ้งเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องเกี่ยวกับขั้นตอนการสมัครสมาชิก เอฟ ซี ของช่องนะครับ ขอแจ้ง ผมขอแจ้งไว้ทุกคลิปแล้วครับ เพราะว่ามีเพื่อนเพื่อนที่เข้ามาดูใหม่ดูกันใหม่ๆนะครับ เขาไม่ทราบครับ เขาก็พิมพ์ถามผมใน YouTube มานะครับ ผมขอแจ้งตรงนี้นะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกนะครับ ก็แค่ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กดแชร์ช่องให้ผมด้วยนะครับ แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ แล้วเวลาเพื่อนๆส่งมาขายก็แอด ไอ ดี ไลน์ มานะครับ แล้วก็ระบุว่าชื่ออะไรชื่ออะไรอย่างนี้นะครับ ผมจะคัดกรองคนที่แบบว่า ที่แบบว่าไม่ใช่ เอฟ ซี ตัวจริงนะครับ ออกไปผมก็จะไม่รับซื้อของคนพวกนี้นะครับ แล้วก็เวลาขั้นตอนนะครับ ในการส่งเหรียญมาขายนะครับ ผมขอชี้แจงนิดนึง ให้เพื่อนๆนะครับ เขียนในหน้ากระดาษนะครับ ในกล่องนะครับ ส่งมาอย่างนี้นะครับ ตามนี้นะครับ เขียนระบุมานะครับ ว่าเป็นแบบชื่อมีชื่อมีชื่อในไลน์ชื่อว่าอะไร แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับ แล้วก็เลขที่บัญชีนะครับ แล้วก็รายละเอียดของที่ส่งมาที่ร้านนะครับ มีเท่าไหร่ แล้วก็ราคาระบุราคาที่ตกลงกันไว้อะไรอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเขียนตามนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่เขียนมาผมบางทีผมหาเจ้าของไม่เจอนะ เพราะมันมันมันหายมันรันไปเรื่อยไลน์มันรันไปเรื่อยครับ ต้องเขียนอย่างนี้มานะครับ จะได้แบบมั่นใจได้นะครับ ว่าไม่หายไปไหนว่าไม่ตกหล่นไปไหนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตามหาเจ้าของก็เหนื่อยนะครับ บางทีนะครับ บางคนไม่ได้ไม่ได้ส่งไม่ได้เขียนอะไรส่งมาเลยก็มีนะครับ แล้วเวลาส่งเหรียญมานะครับ ผมก็จะอัดเป็นคลิปวิดีโอไว้นะครับ เวลาแกะกล่องนะครับ เพื่อเป็นความโปร่งใสนะครับของของทางช่องผมนะครับ ว่าเพื่อนๆส่งเหรียญอะไรมามั่งจำนวนเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ เวลามีปัญหาก็จะได้จบนะครับ ไม่งั้นมันไม่จบนะครับ แล้วเวลาผมส่งของคืนไปครับ ส่งเหรียญคืนไปที่ที่เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็ถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับ ก่อนจะแกะต้องถ่ายคลิปวิดีโอไว้หมดนะครับ มันจะได้ยืนยันกันได้นะครับ ว่าผมส่งไปครบกลับไปครบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ต้องทำอย่างนี้ทุกคนนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องมาไว้ใจกันอะไรมากเอาแบบอย่างนี้ดีกว่าครับเนี่ยคือความไว้ใจนะครับอันนี้แหละที่เรียกว่าความไว้ใจนะครับก็คือถ่ายคลิปวิดีโอไว้หมดทุกคนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเริ่ม เรื่องที่สองนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ เหรียญห้าบาทนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับไม่ต้องส่งรูปกันมานะครับเห็นส่งรูปกันมาเยอะมากครับไอปีหกสามเนี่ยผมก็ได้มาเยอะนะครับอย่าอย่าส่งเขายังไม่มีราคาหรอกครับอย่าไปคิดว่ามันจะมีราคานะครับเหรียญไหนที่ผมไม่ได้ประกาศรับซื้อก็ไม่ต้องส่งเหรียญรูปเหรียญแบบนั้นมาครับเพราะว่า ผมไม่ได้รับซื้อครับ นะครับไม่ได้มีความต้องการตรงตอนนั้นนะครับ ก็เพื่อนๆก็ส่งไปช่องที่เขารับซื้อนะครับง่ายๆจะได้ไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็มีเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเหรียญ เหรียญที่เพื่อนๆชอบส่งมาขายนะครับชอบส่งมาทุกวันทุกวันต้องมีทุกวันครับเหรียญแบบ เหรียญประมาณนี้นะครับแป๊บนึงนะครับ นี่ เนี่ยครับไอเหรียญแบบนี้ครับ เหรียญที่มันมีตุ่มๆเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหรียญอย่างเงี้ยเพื่อนๆ คิดว่ามันไอ้นี่ไหมล่ะครับ เพื่อนๆบางคนเข้าใจผิดนะครับคิดว่ามันแบบเอ้ยเป็นเหรียญที่มันหายากหรือเปล่า เนี่ยครับชัดนะครับผมว่าชัดนะ นี่โอเคนะครับ ไอเหรียญตุ่มๆอย่างนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นที่บล็อกหรือเป็นที่อะไรมันเกิดจากข้างนอกนะครับตอนที่ออกมาจากโรงกษาปครับมันอยู่ที่การเก็บนะครับความชื้นแล้วก็พวกสนิมอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่มีราคาหรอกครับแต่ถ้าเพจไหนอยากรับซื้อก็ซื้อไปนะครับอันนี้ แต่เพจผมไม่ได้แต่ของผมไม่ได้รับซื้อแล้วกันนะครับไม่ต้องส่งมานะครับมันแปลกมันไม่แปลกหรอกครับมันเป็นเหรียญชำรุดซะด้วยซ้ำ ลองลองไปส่งเลยส่งฝากเข้าแบงค์ดูครับมันเข้าแบงค์ไม่ได้หรอกครับอย่างเงี้ยเขาอาจจะเขี่ยเขี่ยออกไปนะครับ เออเพราะว่ามัน เอาความคิดของผมนะเหรียญพวกนี้มันเกิดจากไอเนี่ยภายนอกนะครับ เกิดจากแบบภายนอกเกิดจากอะไรอ่ะปัจจัยภายนอกครับไม่ได้เกิดจากกองกระสาบครับนี่ครับ เนี่ย ที่บนบอกว่าเป็นเนื้อเกินเนื้อเกินเป็นตุ่มๆอะไรเงี้ย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ต้องถามผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านนี้นะครับแต่แต่ถามว่าผมรับซื้อไหมผมไม่รับนะครับเหรียญอย่างนี้เพราะผมได้มาเยอะนะครับ ไม่รับซื้อแล้วก็ไม่มีราคาอะไรอย่างนี้นะครับจะได้เข้าใจนะครับตามนี้นะครับ เนี่ยเหรียญพองๆปูดๆนะครับเดี๋ยวผมจะมีให้ดูตัวอย่าง เนี่ยเนี่ย เนี่ยเหรียญแบบนี้มันไม่ได้ผิดปกตินะครับผมมองว่าเป็นเหรียญชำรุดนะครับอันนี้แล้วแต่มุมมองนะครับ เนี่ยครับเหรียญอย่างเงี้ย เนี่ยเหมือนแบบว่าเก็บมีสนิมอะไรเงี้ยครับ ดูคลิปให้จบนะครับเพื่อนๆเหรียญอย่างนี้ผมไม่ได้รับซื้อนะไม่ต้องส่งมานะครับขอร้องขอร้องให้ฟังกันให้ดีๆขอร้องสักนิดนะครับสิบนาทีของขอแค่สิบนาทีนะครับ ไม่ได้ขอมากมายเอาให้จบมาฟังกันให้ดีๆเอาให้จบในรอบเดียวจะได้ไม่ต้องแบบมาพูดเยอะมันจะเสียเวลาเวลาทำคลิปอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับแบบนี้ก็ไม่แปลกครับไม่แปลกมีได้ทั่วไปนะครับเกิดได้ทั้งเหรียญ เหรียญ ทองแดงเหรียญนิกเกิลนะครับแต่เหรียญในเนื้อทองเหลืองผมยังไม่เจอนะเหรียญที่เป็นลักษณะเนี่ย ในเนื้อทองเหลืองนะครับในเหรียญเก่าๆนะครับผมว่ามันเป็นทองเหลืองมันไม่น่ามันไม่ขึ้นสนิมมั้งครับมันขึ้นสนิมยากมั้งมันจะเกิดแบบพวกเนี่ยเหรียญสอดไส้เหรียญเหรียญอะไรเงี้ยเหรียญนิกเกิลสอดไส้เหล็กทองแดงอะไรเงี้ยครับเนี่ยเนี่ยพวกทองแดงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยผมตีว่ามันเป็นเหมือนเป็นสนิมแล้วกันเอาง่ายๆแล้วกันไม่มีราคานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรื่องต่อไปนะครับไปแบบเร็วๆเลยนี้ เรื่องต่อไปนะครับผมก็จะมีนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ เป็นของปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ จะมีมาให้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ให้ความรู้นะครับอันนี้ยังไม่ได้อันนี้ยังไม่ได้รับอะไรนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันมีกี่บล็อกกี่บล็อกนะครับโดยหลักๆนะครับผมเอาบล็อกหลักๆนะมันจะมีบล็อกย่อยบล็อกหลักๆก็จะมีอยู่สามบล็อกนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับเหรียญรุ่นนี้เป็นตัวติดอันดับหกของเหรียญยี่สิบห้าตังค์นะครับ สร้างมาทั้งหมดสิบเจ็ดล้านเหรียญนะครับ เก็บไว้ได้นะครับอนาคตน่าจะน่าจะมีราคามากกว่าหน้าเหรียญนะครับแต่อันนี้ผมมาแนะนำให้ให้แยกบล็อกดูนะครับให้เพื่อนหาดูนะครับว่าบล็อกไหนมันหายากหาง่ายเพื่อนก็พิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับว่ามีจริงหรือเปล่าแล้วอันนี้ก็ ผมจะมาให้ดูนะครับอันนี้เอาเป็นบล็อกหลักๆไปก่อนแล้วกันนะครับบล็อกหลักๆนะครับ ก็จะมี มันจะมีอยู่สามบล็อกนะครับ บล็อกที่หนึ่งนะครับก็เป็นสองขอบอย่างนี้นะครับเหรียญนี้นะครับสองขอบนะครับเอาอันนี้คือสองขอบนะครับ แล้วก็มีบล็อกหลัง เจ ดี แตกนะครับ เจ ดี กลางแตกนะครับแล้วก็ เจ ดี ไม่แตกนะครับ เดี๋ยวผมหาอีกบล็อกหนึ่งก่อน นี่ครับอันนี้อันนี้อันนี้อีกบล็อกหนึ่งนะครับอันนี้คือ เจ ดี แตกนะครับตรงกลางเนี่ยผมเรียกว่าเป็น เจ ดี แตกกัน เพื่อนๆลองส่องดูนะครับไม่เชื่อก็ลองส่องดูนะครับมันจะมีสองสามบล็อกนะครับ ไอ้สองขอบคนเขารู้อยู่แล้วครับมันมองง่ายนะครับแต่อันนี้มันเป็นบล็อก เนี่ยครับ ตรง เจ ดี ตรงกลางนะครับเนี่ยเนี่ยตรงอันกลางนะครับ เจ ดี ที่อยู่ตรงกลางครับ จะมีเนี่ยเส้นแตกเนี่ยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ รูปไม่มันไม่ค่อยโฟกัสเนี่ยครับตรงตรงกลางครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีเส้นแตกอย่างนี้ลากขึ้นมานะครับเนี่ยลากขึ้นมายาวๆเนี่ยครับ เนี่ยมันจะมีเนี่ยบล็อกนี้นะครับเป็นบล็อกที่สองครับต่อจากสองขอบนะครับ นี่นะครับโอเคนะครับเอาคร่าวๆแล้วกันอะ และอันนี้คือบล็อกที่มันไม่แตกครับอีกบล็อกนึงก็เป็นบล็อก เจ ดี ไม่แตกบล็อกธรรมดานะครับ นี่นะครับ อันนี้คือไม่แตกนะ นี่ครับอันนี้คือบล็อก เจ ดี กลางนะครับตรงกลางสุดนะครับที่อยู่ใต้ เจ ดี ใหญ่นะครับ ดูตรงนี้นะครับมันจะไม่แตกครับจากฐานมันจะไม่แตกครับอันนี้คือ อันนี้คือแบบปกตินะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับว่า เพื่อนๆพบเจอแบบไหนบ้างก็คอมเมนต์ไว้ในคลิปนะครับเพื่อเป็นข้อมูลให้ผมด้วยนะครับแต่ส่วนตัวผมนะครับไอ้ เจ ดี ไม่แตกมันจะมีเยอะกว่านะครับ เจ ดี แตกมันจะมีน้อยกว่านะครับแต่มีเยอะพอสมควรนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเห็นแล้วครับชัดนะครับโอเคนะครับ เจดีไม่แตกนะครับก็มีอยู่สามบล็อกนะครับ บล็อกไหนเพื่อนๆคิดว่าหายากสุดก็ลองคอมเมนต์มานะครับอันนี้สองขอบนะครับเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วแหละเนี่ยครับสองขอบง่ายๆครับเนี่ยขอบถ้าเป็นสองขอบนับจริงๆต้องเป็นขอบแบบเป็นอย่างนี้นะครับเป็นชั้นๆออกมาอย่างนี้ครับไม่ได้เป็นแบบวงเดือนบางๆนะครับวงเดือนบางๆไม่ไม่นับเป็นสองขอบแล้วกันผมอะ เป็นนูนๆมาอะไรเงี้ย เนี่ยครับเนี่ยสองขอบทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับต้องเป็นสองขอบทั้งทั้งสองด้านนะครับผมถึงตีว่าเป็นบล็อกสองขอบนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบครึ่งๆกลางๆว่าแบ่งๆผมยังไม่นับนะครับสำหรับผมหน้านี้แล้วแต่ แต่ถ้าเพื่อนๆเจอเพื่อนก็หาเก็บไว้ได้ครับคัดแยกไว้ได้ครับบล็อกเจดีแตกบล็อกสองขอบอะไรเงี้ยครับ ขออภัยมือไอ้กล้องมันสั่นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนด่าว่าไม่โฟกัสโอเคนะครับอันนี้ผมว่าชัดอยู่นะอ่าสองขอบนะครับ แต่มันจะมีบล็อกย่อยอีกนะครับบล็อกย่อยของปีสามแปดมันจะมีหลายบล็อกมากนะครับถ้าแบบสังเกตดีๆนะครับ ผมมีเป็นร้อยๆเหรียญผมผมลองส่องดูหมดละผมพูดตรงๆเลย ผมถึงเอามาทำเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับไม่งั้นผมไม่มีมั่วอยู่แล้วของผมไม่มีมั่วนะครับข้อมูลเอาแบบที่ผมพิสูจน์ได้ด้วยตาตัวเองนะครับ แต่ เดี๋ยวผมจะนับนะครับมันจะมีทั้งหมดนะครับบล็อกย่อยนะครับมันจะมีอยู่ประมาณ ห้าบล็อกนะครับ ห้าบล็อกนะครับที่เป็นบล็อกย่อยนะครับแต่เอาไว้ อี พี หน้าแล้วกันนะครับมาต่อกันเรื่องบล็อกย่อยของเหรียญรุ่นนี้นะครับอันนี้เอาบล็อกหลักๆไปก่อนสามบล็อกนะครับ แล้วมันจะมีบล็อกที่มันหายากๆบล็อกที่แบบว่าเห็นแล้วต้องแบบอึ้งเลยอะไรเงี้ย อันนี้เวอร์อันนี้เวอร์นะครับอันนี้อันนี้แค่เวอร์เฉยไม่อึ้งหรอกครับแต่เป็นบล็อกที่มันแบบพบเจอน้อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ใน อี พี หน้านะครับผมจะมาทำต่อเรื่องนี้แล้วกันนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับส่วนเหรียญที่ผมยังรับซื้ออยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นเหรียญพระเศียรขวางพระเศียรตรงนะครับยกเว้นปีเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรใหญ่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับที่ผมไม่รับนะครับที่เป็นพระเศียรขวางพระเศียรตรงนะครับแต่ปีอื่นยังรับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เหรียญ หนึ่งบาทหลังคุดปีหนึ่งเจ็ดนะครับที่ผมยังรับนะครับตอนนี้ยังรับอยู่นะครับ มีช่วยๆส่งมาขายกันหน่อยนะครับ เอาแบบคนละสิบ ยี่สิบเหรียญนะครับอย่างนั้นนะครับผมยังรับอยู่นะครับ แล้วก็เหรียญสิบบาทนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วก็สองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับที่ผมยังรับอยู่นะครับ แต่เพื่อนๆต้องมีหลายๆเหรียญนะครับเหรียญพวกนี้ถ้าเหรียญเดียวผมรับซื้อไม่ได้หรอกครับจะขายกันเหรียญละร้อยสองร้อยไม่มีใครซื้อหรอกครับเหรียญพวกนี้ยังอยู่ราคาหลักสิบนะครับอย่างเก่ง ยู เอ็น ซี อาจจะถึงหนึ่งร้อยบาทอย่างเก่งนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าผมซื้อถูกก็จะมาซื้อผมก็ได้นะจะซื้อแพงๆกับผมผมก็มีให้นะอย่างนั้นนะเพราะว่าราคามันยังไม่ได้เป็นที่นิยมนะครับอันนี้ผมเก็บไว้ในอนาคตนะครับให้เข้าใจตามนี้นะ ต้องมีหลายๆเหรียญหน่อยนะครับ แล้วก็มีรวมๆกันมาส่งกันมาอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับเหรียญที่หาง่ายๆครับเหรียญพวกนี้หาง่ายๆนะครับผมไม่ได้รับซื้อเหรียญหายากนะครับไม่ต้องมาว่าผมนะครับไม่ผมไม่เหมือนช่องอื่นนะที่ต้องหาแบบพลิกแผ่นดินหานะไม่ต้องว่าผมนะครับอันนี้ผมเหมือนช่วยช่วยเพื่อนๆนะครับ เหรียญที่พอหาได้นะครับสำหรับผมนะครับอันนี้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวแล้วอันนี้วันนี้นะครับผมว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปผมนะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจผมโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับแชร์ให้โลกมันรู้นะครับว่าช่องดีๆแบบนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ รบกวนเพื่อนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาจบคลิปกันแค่นี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ